ตอนนี้ค่ะทีมงาน organize นะคะกำลังจัดสถานที่นะคะ งานแต่งงานนะคะ ทีมงานก็กำลัง เตรียมความพร้อมนะคะ กันนะคะ เราสามารถที่จะจัดได้ คนได้จำนวนมากนะคะ ที่จอดรถเราก็กว้างขวางนะคะ มีทั้งเป็นห้องค่ะ แล้วก็เป็นลานกว้างสนามหญ้ากว้างนะคะ แล้วก็มีลาน เป็นศาลาเรือนไทยนะคะสำหรับ พิธีตอนเช้าก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Ayodhara Village ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย